สวัสดี POWERKOP Channel มาเจอกับทุกท่านอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ลิเวอร์พูลเนี่ยหลุดเสื้อเหย้าตัวจริงออกมาพร้อมเสื้อเยือนสีเขียวที่สีบาดตาบาดใจ คราวนี้เราลองมาดูว่าไนกี้เนี่ยหลุดเสื้อทีมอื่นๆ เข้ากันเข้ากันดี แล้วก็สามารถใส่ได้สักทุก ทุกสีผิวเลยนะครับ ดำๆอย่างเราก็เอาอยู่สอนอื่นทั่วโลกแบบสวยๆ ทั้งนั้นเลยมาเป็นอย่างไรบ้างเมื่อเปรียบเทียบกับ ลิเวอร์พูลของเราคราวนี้จะให้เห็นภาพชัดเนี่ยเรามาเริ่มจากทีมของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ ทีมหนึ่งที่เป็น เรียกเรียกได้ว่าไนกี้เป็นสปอนเซอร์มา ก็หลายปีอยู่วันปีนี้ออก เสื้อมาสี่แบบนะครับ มีแบบเหย้า สีขาว เยือนเขียว third สีเหลือง แล้วก็ fourth kit สีเทา ทั้งสี่แบบออกแนวโทนก็ กลางๆ สีก็สุภาพสุภาพหน่อยมีเหลืองนะครับ ของ third kit ที่ดูจะ แจ่มแจ่มแจ่มสีออกแจ่มแจ่มหน่อย นี้มากัน ที่สโมสรบาร์เซโลนากันบ้าง บาร์เซโลนาก็ มีสี่แบบเหมือนกันนะครับ ทีมเหย้าก็นี่จะย้อนยุคไป ปีที่ตอน ชิงกับ แชมเปี้ยนลีกกับแมนยูปะน่าจะใช่ย้อนยุคไป เหย้าเยือนดำ third เป็นชมพูแล้วก็ fourth เป็น สีแบบเดียวกันแต่ต่างที่ detail นะครับ detail การ print print งานดู แบบที่สี่จะ ร้อนแรงกว่าปะเหมือนเป็น ทำคล้ายๆสีของของไฟนะ แล้วก็ตัวของสปอนเซอร์ Rakuten นี่เป็นเหลือง อันนี้ผมว่านะสีของ fourth kit เนี่ยถ้าออกมาแบบนี้เนี่ย ดูสวยกว่าของตัวเหย้าอีกนะ ถ้าสับกันนี่ก็ได้เลยนะเนี่ย นะครับ ความเห็นของผมอันนี้คือตัวที่ยังไม่ได้ใส่นักเตะใส่ออกมานะ แต่ว่าตัวเหย้าเนี่ยเคยเห็นตัวจริงมาบ้างแล้ว ไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวลองลองดูกันนะครับก็อาจจะมีความแตกต่างกันนะครับ แต่ว่าของผมนี่ดูแล้ว อยากให้เสื้อ fourth kit เนี่ยเป็นตัวเหย้าจังเลย มาเร็วที่ สโมสรต่อไป พี เอส เช นะครับ พี เอส เช ก็ออกมาสี่แบบเหมือนกันเหย้าเยือน third fourth kit นะครับ ส่วนตัวแล้วชอบแบบที่หนึ่งกับแบบที่สามเนี่ยนะฮะตัวเหย้ากับตัว third kit มากกว่า เนาะดูสี จะใส่ง่ายกว่าไหมทุกสถานการณ์ได้ทุกสีผิวแล้วก็มาที่อันนี้น่าจะเป็นเสื้อเยือนของทีมแอตมาดริดนะสีเขียวเนี่ยแล้วก็ อาร์บีไลป์ซิก โรม่าแล้วก็กาตากาลาตาสลายนี่น่าจะเป็นเสื้อทีมเยือน ของสี่สโมสรนี้นะครับ แล้วก็ที่มีหลุดออกมาก็พวกแอตเลติโกมาดริด นะ โรม่านะโรม่าหลุดออกมา โรม่า ก็ ประมาณนี้คราวนี้ จากที่เสื้อไนกี้ที่ออกมาทั้งหมดเนี่ย คราวนี้มาจัดอันดับกันว่า สี่อันดับเนี่ยใครจะได้จะสวยที่สุดนะครับของเสื้อไนกี้ปีนี้ว่ากันที่อันดับสี่จากดีไซน์นะครับแล้วก็แบบของเสื้อลิเวอร์พูลในปีนี้เนี่ยที่ดูจะ เรียบง่ายนะครับแล้วก็ดูจะเข้ากับทุกชุดทุกสถานการณ์ที่สุดนะผมขอให้มอบให้ลิเวอร์พูลนี่เป็น อันดับที่สี่นะครับเรื่องความสวยอันนี้คือต้อง ต้องเดี๋ยวต้องดูตอนที่เสื้อเนี่ยถูกผลิตออกมาแล้วก็ตัวนักเตะใส่เรียบร้อยแล้วอีกทีนึงนะครับตอนนั้นมาว่ากันอีกทีว่าใครจะสวยขึ้นหรือ drop ลงแต่ตอนนี้วัดกันนะตอนนี้เลยตอนที่เสื้อวางวางแบกับพื้นหรือว่าวางเป็น pattern design เนี่ยมาว่ากันเนี่ยความเรียบง่ายของเขาเนี่ยน่าจะใส่ ใส่ได้สวยๆเรียบง่ายแบบนี้ใส่ได้ทุกสถานการณ์แล้วก็มาที่อันดับที่สามผมขอมอบให้กับเสื้อ โฟร์คิดของบาร์เซโลนา ด้วยแบบที่มีการนำสี เดิมของ ตัวสโมสรเนี่ยมาทำนะครับที่เป็น แถบยาวลงมาแล้วก็สลับน้ำเงินแดงแต่ว่าซ่อนด้วยลูกเล่นที่แดงเหลืองเหมือน คล้ายๆเปลวไฟแต่ว่าก็เป็นสัญลักษณ์ของ สีธงสโมสรบาร์เซโลนานะแดงเหลืองเนี่ยตรงหน้าอกเห็นไหมครับที่เป็นเป็นคลิปแดงเหลืองสลับกันนั่นแหละเป็นสัญลักษณ์ของบาร์เซโลนาเอามา สลับกันลงตัวดูสวยสะดุดตาจริงๆ แล้วก็ดูน่าจะเอาไปเป็นเสื้อเหย้าของปีนี้มากกว่านะไม่เข้าใจทำไมเอามาทำเป็น fourth kit ก็ไม่รู้นะความเห็นส่วนตัวเนาะ ส่วนใครว่าว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ส่วนอันดับที่สองเนี่ยขอมอบให้กับตัว ที่เป็นเสื้อของปารีสนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ที่ collab กับจอร์แดนเนี่ยแล้วออกมาเป็นสีเปลือกมังคุดเนี่ยสวยเลยสวยเลยทีเดียวถ้าดูจาก pattern design เนี่ยแบบ เข้าใจทำอ่ะเอาสีมาตัดกับสีทองแล้วก็ ขีบคอดำนะครับแล้วก็ ตรงแขนนี่น่าจะเป็น ขาวดำ เออดู ดูเข้มเข้มก็ดูหล่อไปอีกแบบหนึ่งนะดูแมนแมนดี นะแล้วมี เออพอใส่ คือถ้าถ้าจากจากรูปเนี่ยถ้าใส่ออกมามันก็จะเหมือนเอ่อ โปลิสดีไซน์นะ <laughs> เหมือนเสื้อตำรวจนะชุดตำรวจแข่งบอลนะแต่ว่าถ้าเอากางเกงกับถุงเท้าออกแล้วก็ใส่กับยีนเนี่ยผมว่า โอเลยใส่ได้เลยใส่กับยีนได้ทุกสถานการณ์เลย ขอให้เป็นอันดับที่สองไป ส่วนอันดับที่หนึ่งผมขอมอบให้เสื้อเหย้าของปารีสแซงต์แชร์กแมงปีนี้นะครับ ด้วยดีไซน์การออกแบบเนี่ยที่ใช้ เน้นโทนสีแดงเข้มกับสีเนวี่กรมท่าเนี่ยมันเป็นสีที่ตัดกันแล้วสะดุดลงตัวมากๆเลยเหมือนกับ เขาย้อนยุคไปในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะครับเนี่ยตามรูปที่ตอนนั้นยังเป็น Le Coq Sportif เป็น ยี่ห้อเสื้อที่สนับสนุนอยู่เลย ในสมัยนั้นดูแบบนี่คือได้รับแรงบันดาลใจมา กับทั้งเสื้อตัวนี้นี่มีคลิปคอเสื้อกับคลิปแขนเนี่ย ที่ดูจะเน้น ทั้งขอบเสื้อและ คลิปจ้ำแขนเสื้อเนี่ยได้โดดเด่นสะดุดตาแล้วก็ดูเข้ากับสวูดไนกี้นะครับที่ เน้นขอบน้ำเงินขึ้นมาอีก โอ้โหดูดูมีเสน่ห์เหลือเกินนะสำหรับชุดชุดของปารีสแซงต์แชร์กแมงปีหน้าที่จะถึงเนี่ย เข้ากันเข้ากันดีแล้วก็สามารถใส่ได้สักทุก ทุกสีผิวเลยนะครับดำๆอย่างเราก็เอาอยู่ ผมขอมอบให้อืมสวยจริงๆอ่ะ สวยจริงๆนะไม่รู้สิต้องต้องดูตอนออกมาเป็นชุดจริงอีกทีหนึ่งนะนักเตะใส่ผมว่า โอ้โห เลิศเลยแบบถ้าตรง ขีบคอกับขีบแขนเนี่ยเอาประมาณนี้เลยนะอย่าเล็กใหญ่ไปกว่านี้นะ ชนะเลิศผมให้ชนะเลิศเลยสำหรับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงปีนี้นะครับเสื้อ ของไนกี้เนี่ยเอารางวัลชนะเลิศไปแต่ว่าสุดท้ายก็คือทุกๆอันดับที่เอามาจัดนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับยังไงก็ต้องลองดูตัวจริงนักเตะใส่อีกครั้งหนึ่งว่าใส่ออกมาแล้วจะดูดีไหมสำหรับ ไนกี้ปีนี้หากมีอัปเดตยังไงนะครับเสื้อไนกี้ก็จะนำมาเล่านำนำมาทำคลิปลงให้ดูกันอีกทีหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก POWERKOP Channel ไว้นะครับหากชอบก็กด ติดตามนะครับเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับใน POWERKOP Channel สำหรับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ